เห็นไหมฮะทุกคน นี่ นี่ฮะผมใช้ผ้าเนี่ย ดูนะ นะครับผมเนี่ยฮะผลงานเหยื่อปลาทูสดตกปลาเค้าแม่น้ำบางปะกง พอได้นะครับผมไซส์นี้ตัวนี้ก็พอได้ ตัวแรกไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ โอ้หอบเลยนะครับผมเพื่อนทุกคน มันลาก2ทีนะตัวนี้นะ มันลาก2ทีจังหวะที่ผมเผลอ ผมสับไม่ทัน และผมก็ปล่อย ทิ้งไว้ประมาณ2นาที นะครับ มันก็ลากซ้ำอีก นะครับเผลอนิดเดียว เสี้ยววินาทีจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะอุ้มมันขึ้นมาให้ดู นะครับผม นี่แหละผมบอกได้เลยว่าการใช้ ปลาทูสดๆนะครับ กับการตกปลาเค้าแม่น้ำบางปะกงมันไวมากๆนะฮะ ไวเพราะ เรารู้ จุด ของปลาเค้าอยู่ นะครับผม จริงๆแล้วถุงมือที่ผมใช้จับปลาอยู่ที่บ้านก็ ผมลืมเอามานะฮะผมจะใช้ผ้าที่เช็ดมือเนี่ย ล้วงปาก เดี๋ยวผมจะอุ้มขึ้นมาให้กับเพื่อนๆดู นะครับผม นี่นะครับผมเพื่อนๆทุกคน การใช้เบ็ดหลายๆคันบางครั้งบางทีเสียโอกาสแน่นอน ผมใช้แค่3คัน เนี่ยฮะมันก็ยังพันกันไปหมดเลย นะครับผมด้วยความที่ว่าปลาเขาจะ ซ่าน หาตอไม้นะครับผมเขาจะวิ่งซ้ายวิ่งขวา เนี่ยฮะ นะครับ ผมใช้ผ้าเนี่ยล้วงปากเขา นะครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นตัวที่2นะ ตัวแรกผมล่ามเชือกเอาไว้แล้ว นะครับ เนี่ยฮะ นี่ ไซส์ พอได้ไหมครับทุกคนเนี่ยฮะ ผมบอกได้เลยนี่ฮะพี่ๆนะที่รับชมน้าทองอยู่ อยากมาสัมผัสกับการล่าปลาเค้ากลางคืนแบบนี้ ลองมาสัมผัสดูนะครับผมนะฮะ และผมขอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้าทองฟิชชิ่งออนทัวร์หน่อยนะครับ นะฮะ เบ็ด2คันเนี่ย คือมันพันกันไปหมดเลย นะครับผม เนี่ยฮะ ไซส์อย่างนี้แหละครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอ่ะ เนี่ย ขออย่าเก็บปลาก่อนนะครับผมเพื่อนๆทุกคนเนี่ยฮะ ไม่รู้สายคันไหนต่อคันไหนละ โอ้ยหนอ แม่ มันกลืนเข้าไปยันกระเพาะเลยนะครับผมทุกคนการใช้ปลาทูสดๆนี่นะ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ นะครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ผมปลดตะขอออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยฮะทุกคน เล่นเอาหอบเลยนะครับ นะฮะ ดูครับทุกคน เนี่ยไซส์อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ตกปลาเค้าแม่น้ำบางปะกง ด้วยเหยื่อปลาทูสดๆ มันได้ผลแน่นอน 100% จริงๆ นะครับผมเพื่อนๆทุกคนเนี่ยฮะ และวิธีการเกี่ยวปลาทูช่วงกลางวัน เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคน เอ้ย ตกใจนะฮะ มันงับแม้กระทั่งผ้าเต็มมือผมอยู่นะครับผม ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ การตีเหยื่อนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ผมจะตีไปยังเป้าหมายเท่านั้นนะฮะ มันจะมีเป้าหมายที่เราเลือกหมาย ลักษณะหมาย คิดแน่ใจว่าตรงนี้มีปลาเค้าอยู่ เราจะต้องหวดเหยื่อไปยังเป้านะครับผม การตกปลาเค้ากลางคืนนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ ตกปลาเค้ากลางคืน ผมจะล่องเรือไปเรื่อยๆ ตามหาการขึ้นน้ำของปลาเค้า มันขึ้นจุดไหน ผมก็จะล่องเรือตามไป แล้วก็หวดเหยื่อไปยังเป้าหมายนะครับ คือลักษณะหมายที่ผมตกวันนี้มันจะเป็นข้างๆตอไม้นะฮะ ผมก็คิดว่า 80% น่าจะมีปลาเค้าแน่นอนนะฮะ เพราะว่ามันเป็นซากปรักหักพังของตอไม้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่นะฮะ เสียงปลาขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมทุกคน พวกปลาสวาย พวกปลาม้าขึ้นตีหางนะฮะ ลักษณะการตีหางของปลาม้าและปลาเค้ามันจะไม่เหมือนกันนะครับผม